สถานที่ดีๆแบบนี้บรรยากาศดีๆแบบนี้สวยด้วย ที่สำคัญมีเพลงเพราะๆมีคอนเสิร์ตใน
ครับผม
คอนเสิร์ตของทางร้าน แล้วก็มีคอนเสิร์ตอยู่เรื่อยๆนะคะ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าเที่ยวแล้วก็น่ามา มามากๆเลย
น่ามาน่ามา
ค่ะ
แอนแอนอรดีมาบ่อยไหมครับ
น่ามาจริง
มาร้องเพลงเหรอคะ
ปีนี้ ปีนี้นี่ รอบที่สามแล้วสองรอบแรกมาคนเดียวโดดๆเลย
ค่ะ
แต่วันนี้โคตรพิเศษเลย
ทำไม
ถ้าว่าที่สามีมานำพร้อม
รอบนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะวันนี้มาร้องเพลงกับแฟนนะคะ
ครับผม เนาะ เจ้าเมืองเราดูเราเป็นเป็น
เป็นเก่งๆยังไงไม่
เป็นฮอตฮอตเก่งเก่งเก่งเป็นอยู่บนปกติเลย
มือนี้จะมาบ้านคอยเด้
อ่า
บ้านใดๆเจ้าไปกับบ้านแดงสารคามเจ้าว่าเจ้าเว้าว่าสันว่าบ้านเจ้าบ้านเจ้ามือนี้บ้านคอยเด้
ไม่ คอยขยันบ่มีผู้ใดทีมคอยเนาะ
เออ
ใส่มีคนสารคามบอแถวนี้
ขอเสียงทีมบอสหน่อยได้ไหมครับผม
นี่
มือนี้จะมาบ้านแม่เฒ่าเด้
เออบอคอยสิบอกเลยแม่ขอนแก่นเดี๋ยวนี้ทีมคอยเมดแล้ว
แม่ ยืนตรงๆนะ
อย่าเอียงอย่าเอียงอย่าเอียงเอียง
เอียงมากเลย
น้ำบ่ต้อง
ครับผม
นางมาต้องอาบ
น้ำไม่ค่อยไหล
น้ำบ่ค่อยไหลบ้านเนาะ
ก็ยินดีนะคะที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับทุกๆกำลังใจด้วยนะคะ
ครับผม
ก็เห็นโอ้ยเต็มยุเห็นว่าอะไร
ด้านบนด้วยด้านบนด้วย
ไม่ใช่อะไรเพราะเรามาบ่อยจริงๆบ่อยมากๆแล้วก็คิดว่าหลายๆคนคงจะตามมาแล้วก็ตามมาดูมาให้กำลังใจอีกนะคะสวัสดีด้านบนด้วยค่ะ
อ่า ด้านบนด้วย ขอถามด้านบนคำเดียว
ด้านบนบัตรสองร้อยบัตรสองร้อย ด้านหน้าบัตรเท่าไหร่คะ
ฮะ
ห้าสิบ
โอ้โห
สวัสดีค่ะเป็นยังขึ้นนังก็ยังเบิ่งหนังผีแท้
เออ
ยังไม่ได้ที่ยังไม่เมาหรือเปล่า
นี่เวลามาเที่ยวเขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์นะคะ
ด้านบนชั้นสองผมถามคำหนึ่ง
อะไร
ทั้งวันวันนี้ไม่เคยเล่นมือถือเลยครับ
จะยังไปทำน้ำเพิ่มกับทำนี่นี่นี่
นั่งจิ้มจิ้มจิ้มอยู่นั่นแหละ
วันนี้ไม่มีอะไรมาฝากนอกจากความสนุกสนานเช่นเคยนะคะ
ครับผม
กับทีมงานของอรดีแบนด์พี่บอยศิริชัยแล้วก็แอนอรดีค่ะ
ส่งมาสู่ในช่วงแรก
ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า